GM ปรับ creep slow ทุกป้อม ก็เรียกได้ว่าเป็นจุดจบสายพลิกเกมกันเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งใน patch ปัจจุบันทุกคนก็น่าจะรู้กับคำนี้ คนไทยไฟเดียวจบ แต่ใน patch หน้าจะไม่มีคำนี้แล้วนะคะ เนื่องจาก GM เห็นคนบ่นเยอะ เลยปรับ creep slow ทุกป้อมไปเลย ซึ่งในปัจจุบันทุกคนก็น่าจะรู้นะคะว่า creep slow น่ะมีแค่ป้อม 2 แต่อย่างนั้นก็โดนจบบ้านอยู่ดี GM เลยปรับ creep slow ทั้ง 3 ป้อมไปเลยจบๆ ป้อมแรก creep slow 30% 5 วินาที ป้อม 2 creep slow 60% 5 วินาที แล้วก็ป้อมในสุด creep slow 90%เป็นเวลา 5 วินาที อ่ะ เดี๋ยวทุกคนจะงงกันมาดูตัวอย่างค่ะ ป้อมแรก creep slow 30% 5 วินาที สังเกตได้เลยว่าจะ slow นิดๆ ไม่เยอะเท่าไหร่ป้อม 2 creep slow 60% 5 วินาที อันนี้สังเกตเห็นเริ่มชัดแล้วว่า creep เริ่ม slow มากๆ ป้อมในสุด creep slow 90% 5 วินาที อันนี้หญิงไม่ได้ slow วิดีโอนะคะ จะเห็นได้เลยว่ามันเดินช้าขึ้นจริงๆ ก็บอกตรงนี้เลยนะคะว่า patch หน้าผู้ที่เสียเปรียบ จะมีโอกาสจบบ้านยากขึ้น เกมพลิกยากขึ้น เพราะโอกาสที่อีกฝั่งจะเกิดมากันบ้านทันสูงมาก แล้วทุกคนชอบการปรับแบบนี้กันบ้างหรือเปล่า คอมเมนต์บอกกันได้จ้า